อย่างนี้ดีกว่า หมุน อ่ะหมุนอ๋อตรงนี้หมุนด้วยใช่ไหม น้องอ่ะ เอาใส่ตะกร้าน้องเลย แชร์ให้แล้วขอบคุณค่ะ คุณสุพร คุณมาริกา ส่งหัวใจให้ขอบคุณค่ะ นงเยาเขาก็รู้อย่างน้อยเขาก็รู้ว่าไม้กวาดเขาทำมายังไง เขาใช้กวาดใบไม้ พี่พลอยกวาดบ้านโอเค น้องเพชรเอาลูกโป่งใส่ตะกร้า เอากวาดลงโอเค คำพร้อมส่งหัวใจให้ค่ะ คุณ อะไรเนาะอ่านภาษาอังกฤษบอก คุณสิริมา คุณเกตมณีหรือคะอะไรเนี่ยอ่านไม่ทัน ว่าจะตัดอ้อยได้มั้ยนี่ ตัดดีกว่า ใช่ค่ะ น้องเพชรน้องพลอย FC จากสปป.ลาวเด้อจ้าเจ้าแฝดสวัสดีจ้า ขอบคุณดาว255ท่านผู้ชมอยู่ตอนนี้ 1,285 ท่าน ขอบคุณ วันนี้เป็นวันทำงานนะคะ โอ้ มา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  มายายแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งนะลูกเนาะแบ่งครึ่งมาเดี๋ยวยายเก็บใส่ให้นะคะนี่ไงหนึ่งอ่ะสอง